อ้าวอันนี้ก็คือมะเดื่อฝรั่ง อันนี้มะเดื่อฝรั่งแบบสีม่วง นะเพื่อนๆ อันนี้แบบสีม่วงเนี่ยร่วงทิ้งเต็มพื้นไปหมดนะคะ คลิปนี้พามาดูมะเดื่อฝรั่งก่อนนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ มันกินไม่ทันนะคะ มันกินไม่ทันก็ต้องปล่อยให้ร่วงเต็มพื้นไปหมดเลย อันนี้คือลูกสีม่วง แขกเคยพาเพื่อนๆดูลูกสีเขียวไปแล้วนะคะเนาะลูกสีเขียวพาดูไปแล้วนะคะ อันนี้คือลูกสีม่วงนะคะ ถ้าถามว่ารสชาติแบบไหนอร่อยกว่ากัน มันก็เหมือนเหมือนกัน มันคือคือกันนั่นแหละ นะ อันนี้ลูกสีม่วงเห็นไหมคะ อันนี้มะเดื่อฝรั่งสีม่วงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะเก็บให้ดู อ๋อ ก็ไม่ค่อยมีใครกินเห็นไหมมันก็ร่วงทิ้งเต็มพื้นไปหมดนะคะ ทุกคน อ้าว เห็นหรือยัง อันนี้มะเดื่อฝรั่งสีม่วงนะคะ ทุกคน เนาะ สีเขียว เดี๋ยวจะไปเก็บสีเขียวมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือสีม่วงนะคะ เนาะ โอ้ย เยอะมาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอีกแล้ว มีแต่เดี๋ยว บ้านนี้มีแต่เดี๋ยวอย่างเดียว เพราะว่าบ้านนี้ บ้านนี้หัวโดอยู่คนเดียวนะคะ หัวโดอยู่คนเดียว ไม่มีใครช่วยจับกล้อง ไม่มีใครช่วยอะไร เนาะ เนี่ย มะเดื่อฝรั่งสีม่วง อันนี้ยังสุกไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆ แค่เก็บมาให้เพื่อนๆดูก่อน เนาะ เนี่ยร่วงทิ้ง ร่วงทิ้งเต็มพื้นนะคะ เพื่อนๆ ผลไม้ร่วงทิ้งเต็มพื้นเห็นไหม มะเดื่อฝรั่งทั้งนั้นเลยเนี่ย ร่วงเต็มพื้นไปหมดเนี่ย เนี่ย อันนี้มะเดื่อฝรั่งแบบสีม่วงนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ โอเคนะ เนี่ย แบบสีม่วง แล้วมีแบบสีเขียวด้วย ดูนะว่ามันดกขนาดไหน เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู ดู ใครจะกิน เนี่ย อันนี้สุกแล้วนะเนี่ย เอาเก็บ โอ้ย เดี๋ยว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 อีกแล้ว โอ้ย นี่นะทุกคน โอ้ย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  โอ้ย อยู่ตรงไหนอะกล้อง ใบมะเดื่อก็มาบัง โอ้โห ดู เพื่อนๆ อันนี้ลูกใหญ่มาก เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือมะเดื่อฝรั่ง เพื่อนๆเห็นชัดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เอาเดี๋ยวอีกละ วางก่อน เหลืออีกลูก เนี่ย เก็บไปก็ไม่กินหรอกค่ะ <laughs> เก็บไปก็ไม่ได้กินหรอกเห็นไหม อันนี้แบบสีม่วง อันนี้มะเดื่อฝรั่งแบบสีม่วง เห็นนะถ่ายให้ดูว่าเพื่อนๆว่ามันดกขนาดไหนเนี่ยที่ทำไมเราถึงปล่อยให้ร่วงทิ้งเต็มพื้นไปหมด ดู มันดกขนาดไหนนะคะ เอาเดินเหยียบไปติดเท้าเหนียวหนึบหนับเพราะมันหวานมาก เห็นไหม มะเดื่อฝรั่งสีม่วงนะคะที่ทุกคนพอแขกลงคลิปลูกสีเขียวไปทุกคนก็บอกว่าเคยเห็นแต่สีม่วงก็อันนี้แหละสีม่วงนะที่สวนแขกก็มีแบบเนี้ย เห็นไหมเพื่อนๆเยอะมากนะคะอันนี้มะเดื่อฝรั่งสีม่วง เนาะ ข้างในก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆข้างในก็เหมือนกันแล้วเดี๋ยวจะเก็บไปผ่าให้ดู เนาะ เพื่อนๆก็อยากจะเห็นอุ้ย โอ้ยมันดกมากเพื่อนๆดูที่นะดู ดูดกไหมนะ ดกมากๆเลยนะคะ เออดู ดกไหมเนี่ย เนี่ยมะเดื่อฝรั่งสีม่วงทั้งนั้นเลยเนี่ย อันนี้คือลูกสีม่วง โอ้ยโอ้ยโย ไม่มีใครกินไม่มีใครกิน อ้าว ดู อันนี้มะเดื่อฝรั่งสีม่วงนะคะทุกคน นะ เนี่ย เนาะแขกก็เก็บไปนิดเดียวเพราะว่าแขกเก็บไปเยอะแขกก็ไม่ได้กินหรอกค่ะ นะคะเออ เป็นคนไม่หวานแล้วก็ไม่ชอบกินหวานนะ เออนี่ไงแขกก็เก็บไปแค่นิดเดียวแค่นี้เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยอันนี้เนาะ เห็นนะ ถ่ายถ่าย ขอถ่ายรูปก่อน เอา ไหนๆก็ดูสีม่วงแล้วแล้วก็ไปดูสีเขียว เอาเก็บสีม่วงไปหน่อยนึงเอาไปเปรียบเทียบกับสีเขียว อ่ะแกก็เก็บสีม่วงไปหน่อยนึงเดี๋ยวจะไปเปรียบเทียบกับสีเขียว นะอันนี้คือสีม่วงสีม่วงนะคะทุกคน ไป ด้วยกัน สีเขียวสีเขียว โอ้ยเดี๋ยวก็จะตกหลุมที่เขาฝังขยะไว้ เดี๋ยวนะทุกคน โอ้ ยอันนี้มันยังไม่สุก เดี๋ยวโอ้ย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 ครับ เอาอันนี้มันคือมะเขือพวงเหรอ เดี๋ยวนะ แค่มาเจอต้นมะเขือพวงได้ไงเนี่ย ใช่หรือเปล่า หรือมะเขือยาว เพื่อนๆ ทำไมมันออกดอกเป็นแบบเนี้ย ใช่มะเขือพวงหรือเปล่า โอ้ย ญาติสามีไปเอามาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวต้องมาดูอีกที แขกว่าน่าจะเป็นมะเขือพวงนะคะทุกคนเนาะ เพราะดอกมันเป็นแบบนี้ ถ้ามะเขือยาวมันก็ต้องออกเป็นแบบนี้สิ เออ มะเขือพวง โอ้โห ขอบคุณญาติสามีมากเลยนะหามะเขือพวงมาปลูกให้แขกเนาะ แขกเคยให้รูปเขาดูค่ะ เคยให้รูปเขาดูนะคะ เอาไปมาคุยเปิดเลอะ จะไปดู มะเดื่อสีเขียวกับสีม่วง เอามาเปรียบเทียบกัน อยู่ไหนละ โอ้ย เนี่ย บรอกโคลี อันนี้บรอกโคลีเดี๋ยวก่อนนะ นี่ไง อันนี้ลูกสีเขียว เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้สีเขียว เออ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้คือมะเดื่อฝรั่งเนาะ มีสีเขียวแล้วก็สีม่วงนะคะ ถ้าถามว่าสีไหนอร่อย แต่แขกชอบทานสีม่วงนะคะทุกคนเนาะ ชอบก็ไม่ได้ชอบมากนะ เพราะว่ามันรสหวานมากเนาะ ก็แขกยังบอกย่าสามีบอกให้เก็บไปตากแห้งอบแห้งเอาไว้ค่ะ นะคะ นี่มันยังไม่โต มันยังมีอีกเยอะนะคะเพื่อนๆเนาะ ยังเล็กๆเล็กๆเล็กๆคงจะไม่ทันหนาวหรอกมองฟอร์มแล้ว อันนี้ก็บรอกโคลีนะคะเพื่อนๆเนาะ คลิปนี้แขกก็ล่ำลาเพื่อนๆเท่านี้นะคะเนาะล่ำลาเพื่อนๆเท่านี้ นะ อันนี้ก็สลัด อันนี้ภาพรวมของสวนนะเพื่อนๆนะ อันนี้ผักปลูกใหม่ ผักปลูกใหม่นะคะ เออ ผลไม้เก็บไปหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ ผลไม้เก็บไปหมดแล้ว ก็มีร่วงทิ้งอ่ะ ร่วงทิ้งเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน เนาะ ดู อุ้ย ขุดหลุมทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวถามญาติสามีก่อนว่าขุดหลุมทำอะไร เดี๋ยวต้องถามเขาก่อน เนาะ นู่นน่ะองุ่น อันนี้มะเดื่อฝรั่งที่แขกบอกนะ ที่สวนแขกนี่มีทั้งหมดหกต้นค่ะนะคะเนาะสีม่วงมีแค่ต้นเดียวนะคะ สีม่วงมีต้นเดียว อันนี้ก็สีเขียวต้นที่สอง อันนี้สีเขียวต้นที่สาม นะคะเนาะแล้วก็สีม่วงต้นใหญ่เห็นไหมคะสีม่วงเนี่ยต้นใหญ่ อันนี้คือมะเดื่อฝรั่งสีม่วงเพื่อนๆดูเอาซูมเข้าไปให้ดูเห็นไหมเต็มต้นไปหมดเลยเห็นไหมคะ เนี่ยอันนี้มะเดื่อฝรั่งสีม่วงเดี๋ยวก็ร่วงทิ้งไปหมดเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆพี่น้องคนไทยอยู่ใกล้ๆเนาะแล้วมาเก็บเอาไปกินค่ะนะคะเนาะพอไปถึงเมืองไทยแล้วก็ราคาแพงไม่ว่าเชอรุ่งเชอรี่อะไรเนาะที่เมืองนอกปล่อยให้ร่วงทิ้งเต็มพื้นไปหมดเลยนะคะเนาะโอเคนะคะเพื่อนๆเนาะเนี่ยก็พาชม โอเคเนาะค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เก็บมะเดื่อฝรั่งมาแล้วเนาะทีนี้ทุกคนก็อยากจะเห็นว่าแล้วข้างในมันเป็นยังไงล่ะใช่ไหมคะเนาะแขกก็จริงๆแล้วพูดจบคลิปไปแล้วด้วยนะพอลงมาถึงบ้านเอาก็มาไหนๆก็ไปเก็บมาแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะก็จะมาผ่านะคะผ่าให้เพื่อนๆดูนะคะวิธีการกินมันก็ลอกเปลือกเหมือนกันนะคะอืมใครจะลอกเปลือกก็ได้ลอกเปลือกมันก็ลอกแบบเดียวกันแบบนี้แหละเนาะเอาละก็จะข้ามข้ามไปบ้างนะคะเพื่อนๆเนาะก็จะมาผ่าให้เพื่อนๆดูเลยว่าข้างในมันเหมือนกับสีเขียวหรือเปล่านะคะเนาะมาดูกันนิ่งแนวแนว ข้างในมันก็จะฉ่ำแบบนี้นะคะเนาะมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละค่ะเพื่อนๆเนาะเนี่ยข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับมะเดื่อฝรั่งลูกสีม่วงนะคะทุกคนนะคะเนาะก็ไปเก็บมาให้เพื่อนๆดูจริงๆแขกไม่เก็บเยอะเพราะอะไรวะ แขกเก็บพริกมาเยอะแล้วเหนื่อยด้วยนะ <laughs> เพื่อนๆเนาะก็จริงๆเก็บมาก็ไม่ค่อยกินนะคะเพื่อนๆเนาะเก็บมาก็ไม่ค่อยกินเอาเนี่ยมันก็ร่วงทิ้งเต็มพื้นไปหมดนะที่เคยถ่ายให้เพื่อนๆดูนั่นแหละค่ะเนาะก็มันไม่มีเวลานะคะเพื่อนๆเนาะ ก็เนี่ยให้เพื่อนๆดูแบบนี้นะคะนี่อันนี้คือมะเดื่อฝรั่งสีม่วงนะคะสีเขียวเพื่อนๆได้ดูไปแล้วนะคะทุกคนนะคะเนาะก็รสชาติถ้าถามว่ารสชาติแบบไหนอร่อยฝ่ากันมันก็เหมือนกันหวานฉ่ำเหมือนกันนะคะทุกคนหวานฉ่ำเหมือนกันแต่ส่วนตัวแขกเองแขกชอบทานสีม่วงนะคะแต่ก็ทานไม่เยอะนะคะเพื่อนๆเนาะเพราะมันหวานมากถ้าสำหรับคนไหนที่ชอบผลไม้หวานๆนี่เป็นที่ถูกอกถูกใจเลยนะคะ มะเดื่อฝรั่งเป็นอะไรที่ชอบอากาศร้อนนะคะเมืองไทยก็เห็นมีนำเข้าไปปลูกแล้วนะคะทุกคนเนาะถ้าหากว่าใครไปเดินตามห้างในซูเปอร์พวกอะไรพวกนี้นะอาจจะเห็นมีมะเดื่อฝรั่งขายนะคะสำหรับพี่น้องคนไทยที่อยากจะชิมรสชาติหรืออะไรก็แนะนำว่าลองเข้าไปเดินตามในห้างตามซูเปอร์พวกแมคโครโลตัสอะไรดูนะคะเนาะอาจจะมีขายนะคะเนาะจริงๆจริงๆเมืองไทยมีขายนะทางเหนือเขานำไปปลูกแล้วนะคะทุกคนเนาะหอมหวานอร่อย อืมรสชาติหอมหวานอร่อยมากค่ะนะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ